ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยพามาเบิ่งต้นขนุนของป้าตุ้ยกระปี๋เนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พามาเบิ่งต้นขนุน นี่พ่อแม่พี่น้อง ขนุนก็กำลังออกดอกออกหน่วย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนุนออกดอกออกหน่วยหลายแล้ว พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นหน่วย หน่วยอยู่ไอ้นี่ กิ่งใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้อง อยู่กิ่งใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าบอกว่าถ้าขนุนที่เกิดอยู่กิ่งใหญ่ๆ จั่งซี้ สิเป็นหน่วยให้เฮาได้กินเด้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าขนุนน่ะ เพิ่นมีน้ำหนักหลายแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าสมมุติเพิ่นไปเกิดอยู่กิ่งน้อยๆ กิ่งน้อยสิรับน้ำหนักเพิ่นบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้อง กิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้ก็สิมีนำกันอยู่สองหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่สองหน่วยค่ะ หน่วยหนึ่งแตกออกให้เห็นเป็นหน่วยแล้ว อีกหน่วยหนึ่งกำลังสิแตกพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิเพิ่นเป็นช่อเป็นดอกอยู่ กำลังสิใหญ่ นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นสิอยู่กับอันกิ่งกับลำต้นเพิ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง นั่นอีกกิ่ง นั่นอีกดอกหนึ่ง หน่วยหนึ่งล่ะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งก็อยู่ลำต้นใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะ อยู่ลำต้นใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง คิดว่าหน่วยนี้ก็สิเป็นหน่วยให้เฮาได้กินอยู่ซั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หน่วยนี้ก็สิเป็นหน่วยให้เฮาได้กินอยู่ เป็นหน่วยใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหน่วยใหญ่ นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่เด้อ นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหน่วยเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ หน่วยนี้ก็สิเป็นหน่วยกำลังติดดอกอยู่พ่อแม่พี่น้อง กำลังสิเป็นหน่วยค่ะ นี่เป็นหน่วยอยู่กิ่งอยู่อันต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าบักมี่นี่ เพิ่นหน่วยใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหน่วยใหญ่ เพิ่นก็สิมาเกิดมาห้อยอยู่ต้นจั่งซี้อะ อยู่ลำต้นนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งค่อยสิได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอันนี้เด้พ่อแม่พี่น้อง น้ำหนักเพิ่นหนักแหมพ่อแม่พี่น้อง น้ำหนักเพิ่นหนัก คันเพิ่นไปเกิดอยู่กิ่งน้อยๆ เพิ่นสิรับน้ำหนักได้ติพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นแหละ เพิ่นก็สิรับน้ำหนักบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็จั่งค่อยเกิดอยู่ลำต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เกิดอยู่ลำต้นค่ะ เกิดอยู่กิ่งใหญ่ๆ ที่สิรับน้ำหนักเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะ คือต้นบักมี่ของป้าตุ้ย เอามาปลูกร่วม 2 ปีเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ร่วม 2 ปี แต่อยู่กับป้าตุ้ยนี่ 2 ปี อยู่กับเจ้าของเพิ่นอีกเด้พ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้ก็สิประมาณบัก 3 ปีพู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ต้นนี้ก็สิประมาณบัก 3 ปีพู้นบ่พ่อแม่พี่น้อง นั่นล่ะ พอป้าตุ้ยไปซื้อมาก็ต้นใหญ่ต้นหยัง แล้วบัดทีนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ นี่เป็นหน่วยน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ เป็นหน่วยน้อย เกิดอยู่อันยอดน้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง เป็นหน่วย เพิ่นก็สิบ่เป็นหน่วยใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นหน่วยน้อยจั่งซี้ล่ะ อาจสิหน่วยใหญ่ท่อกำปั้นหรืออิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ท่อไข่เป็ดไข่ไก่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหำบักมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หำบักมี่ หำบักมี่ค่ะ อันนี้เป็นอันหน่วยแรกที่เกิดที่ติดอยู่ต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหำบักมี่อีกซั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ป้าตุ้ยอันนี้ส่องบ่ค่อยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่น บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยยังถ่ายรูปถ่ายหยังบ่ทันได้เก่งพ่อแม่พี่น้อง เอาไปยังบ่ทันได้ถืกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาลางเทื่อนี่ได้ยินแต่เสียงป้าตุ้ยแจ๊ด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 ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันลูกนะบ่ทันได้เห็น เพราะป้าตุ้ยก็เล็งหาอยู่คือกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่หำบักมี่ก็มีสองหน่วยแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่หำบักมี่ ใส่แล้วมีแต่นี่ นี่ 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 หำบ่เห็นจักเทื่อ นี่ นี่ก็ได้ นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ อีกหน่วยหนึ่งหำบักมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คืออันป้าตุ้ยเห็นสามหน่วยแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หำบักมี่พ่อแม่พี่น้อง สามหน่วยค่ะ สี่หน่วยพู้นตั๊วนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่อยู่นี่อีกเด้ หน่วยหนึ่งค่ะ อยู่นี่อีกหน่วยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หำบักมี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ ป้าตุ้ยกะสิลองเอาไปกินกับน้ำพริกดูพ่อแม่พี่น้อง หำบักมี่เอาไปกินกับน้ำพริก เอาไปต้มกินกับน้ำพริกกับแจ่วอิหยังไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าเอาไปกินกับเมี่ยงเด้พ่อแม่พี่น้อง หำบักมี่นี่ เขาเอาไปกินกับเมี่ยง ตำเมี่ยง ข่าเมี่ยงหยังขึ้น แล้วเอาหำบักมี่นี่ไปกินพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่หำบักมี่ก็มีหลายหน่วยอยู่พ่อแม่พี่น้อง สามสี่หน่วยพุ้นล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามสี่หน่วยค่ะ นี่หำบักมี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ส่วนหน่วยสิได้กิน หน่วยสิได้กินก็มีอยู่สามสี่หน่วยคือกันล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ขณะนี้ค่ะ หน่วยนี้ก็กำลังสิเป็นดอกอยู่ กำลังสิออกหน่วย พ่อแม่พี่น้อง เป็นดอกค่ะ เป็นดอก ดอกใหญ่ ดอกนั่นก็อยู่กิ่งที่ใหญ่อยู่คือกันเด้ พ่อแม่พี่น้อง รับน้ำหนักได้ รับน้ำหนักได้ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ต้นใหญ่ต้นโตเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ต้นใหญ่ต้นโตค่ะ นี่ แล้วก็มีอีกหน่วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยว่าแม่นคักๆ นี่อีกหน่วยหนึ่งค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยนี้ก็สิแม่นค่ะ อันนี้ก็อยู่กิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่คือกัน พ่อแม่พี่น้อง ก็คือกิ่งที่เพิ่นพอสิรับน้ำหนักได้แหม พ่อแม่พี่น้อง อยู่กิ่งที่เพิ่นพอสิรับน้ำหนักได้ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ป้าตุ้ยกระปีก็ถ่ายเอาบ่ค่อยถืก พ่อแม่พี่น้อง นี่กำลังติดดอก พ่อแม่พี่น้อง ติดดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดดอกค่ะ ติดดอก นี่กิ่งเพิ่นค่ะ กิ่งเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ พ่อแม่พี่น้อง รับน้ำหนักได้อยู่ค่ะ บักมี่เพิ่นจะต้องเกิดลักษณะจั่งซี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บักมี่สิเกิดลักษณะจั่งซี้ บางคนที่ยังบ่ได้ฮู้ได้เห็น คือป้าตุ้ยกระปีสละ ยังบ่ทันได้ฮู้ได้เห็น ทีนี้ก็สิได้ฮู้ได้เห็นเอาไว้เนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ประดับความรู้ของเฮาเอาไว้ พ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่ค่ะ ป้าตุ้ยสินำเสนอสิ่งดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมค่ะ